Body, baby, show me.
เอาละครับผมสวัสดีครับอยู่ผมเป็นสองชามนะครับผมวันนี้ครับอยู่กับไอ้ชามแล้วก็อยู่กับพี่เฟรมนะทุกคนซึ่งในวันนี้นะครับเราเล่น
เย่
Minecraft กันนะครับซึ่ง Minecraft วันนี้เราเล่นกันนะ
เย้
โอ้
Minecraft แบบอะไรวะ
นะครับวันนี้เรามาเล่น Minecraft บิงโกนะ
ทุกคน
วิ่งเจ้าบิง
ว้าววิโก้อีกแล้วเห
Minecraft บิงโก
เออบิงโกซึ่งเจ้าบิงโก
รอ
เอาเว้ยเอาเว้ยเอาเว้ย
นี่นะครับมันคือการที่แบบว่าเราอ่ะจะไม่ได้ต้องเล่นบิงโกกันครับผม
โอ้โห
อ๋อ
เออแล้วก็เราต้องหาของให้เป็น
เอาว่ะเอา
หาของมาให้ก็ได้ครบบิงโกใช่ปะ
บิงโกให้ได้
เฮ้ยอ๋อเนี่ยเหรอที่มือเรา
เออ
เออ
ใช่ไหมเนี่ย
ใช่ที่มือเราเราต้องหาของให้ครบบิงโกให้ได้ตามประมาณนี้นะครับผม
อ๋อ โอเคได้เลย
โอเคฮะ ซึ่งในคลิปนี้
มันในมือเลยเหรอ
ใครชนะใครชนะนะครับผมก็ลองคอมเมนต์ไว้ได้นะครับนะ
จัดไป เออแน่นอนว่าต้องเป็นผมอยู่แล้ว
แน่นอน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 
เอ้ยพี่ไหนเราก็เล่นกันแล้วป่ะ
กูแพ้ ฮะอะไรครับอะไรครับ
ไปทำ จัดให้เด็กโชว์โชว์เด็กสักรอบไป
อะไรครับ เริ่มดิเริ่มดิเริ่มดิ
นี
โอเคทุกคน่นะฝากกดไลค์คลิปนี้คนหนึ่งไลค์ด้วยนะครับเป็นกำลังใจพวกเรานะครับ
อืมนะ
เอา
กดแชร์ด้วยกดแชร์ด้วยกดแชร์ด้วย
ผมนะ แชร์ด้วยนะครับทั้งไลค์ทั้งแชร์และคอมเมนต์เลยนะครับผม
กดติดตาม กดติดตามพวกเราด้วย
เออน้องๆครับเห็นไอ้คลิปนั่นน่ะคนกดไลค์สามพันแล้วถึงแม้ว่าจะเป็นคลิปดอง
แล้วกดกดกดตัวไหน
อ้าว
ก็ตามนะครับ
แล้วเมื่อไหร่มันจะไปอ่ะ
แป๊บนึงเดี๋ยว
มันไม่รีบมันไม่รีบ
อ่ะ
เออกดกดเอ่อทำเออแป๊บนึงอันนี้เอาพูดกับเด็กผมก่อน
อ่ะ
คือคลิปมันน่ะไอ้คลิป Among Us Minecraft ของผมอะคือคนดูมันก็เยอะแล้วและคนกดไลค์ก็ตามที่กำหนดไว้เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะกลับไปทำ part สองนะครับแต่ part สอง map มัน
เฮ้ย
map อื่นมันใกล้เสร็จแล้วมัน map Among Us อีก
เย้
map นึงมันใกล้เสร็จแล้วเดี๋ยวผมไปทำ
ย
map นั่นแหละนะรอ map เสร็จก่อนเดี๋ยวผมจะชวนพวกไอ้ไทม์พี่เฟรมพี่เวฟหรือพวกนี้ไปเล่นด้วยถึงแม้เขาจะเล่นไม่เป็นก็ตามยัดเยียดให้เขาเล่นแหละ
อ้าว เย้ย เออนั่นแหละอย่างดีเลยแล้ว
แล้วนี่รอรอโหลดอะไรเนี่ยรอโหลด map เหรอ
มัน จะไปอ่ะ
ไม่อันนี้รอรอโหลดได้ไงเขาจะโหลดบิงโกอันใหม่ขึ้นมา
อ๋อมันจะสุ่มมา
อ๋อ
เออ
ให้
เขาจะส่งอันใหม่ขึ้นมา
แล้วมันเหมือนกันเปล่าวะ
เริ่มเริ่มต้นก็ต้องเหมือนกันดิเริ่มต้นเหมือนกันได้ไงวะไทม์แปลกเปล่า
อ๋อ แล้วทำไมเราร่วงวะ
เออ
นี่เขาบอกว่ากำลังโหลดอยู่โหมดนี้โหมดธรรมดานะครับ
เย้
เอ
ย
อรอแป๊บรอแป๊บอันนี้อัน
ว่ะเอาว่ะ
ง่ายง่ายง่าย
อันแรกที่เราเปิด
มาแล้วใช่ไหมเนี่ย
พระอินทร์ไงทุกคน
ยี่แปดวิยี่แปดวิ
แล้วนี่อยู่ที่ไหนวะเนี่ย
เขาบอกว่า teleport อยู่ใกล้ๆนะใช้ทับ trigger เพื่อดูว่าถ้าเกิดคุณไม่ชัวร์บอก item นั่นคืออะไร trigger ทีม
ฮะ
ที พี เพื่อ
อ๋อ
อ๋อ
teleport random teleport ไปหาทีม
เนี่ยแล้วตอนนี้คือทุกคนไม่ได้อยู่ที่เดียวกันใช่ไหม
ไม่ได้อยู่ที่เดียวกันเพราะว่าทุกคนอยู่คนละ
อ๋อแยกย้ายกันอยู่
เฮ้ยอย่างดีอย่างดี
ของจริง
อย่างดีเลย
เอ้ย
โอ้เอาแล้วผมเจอของแล้วบอกเลย
เอาอะไรก่อนดีวะ อุ้ย เจ้าของแล้วนะเว้ย
เจออะไรวะเนี่ยพี่ยังไม่เจออะไรสักอย่าง
เฮ้ย โอ้ยโอเคผมสามารถบิงโกได้เลยอะบอกเลย
เฮ้ย
เฮ้ยแต่ว่าอ๋อร่อน
ทาม
เออผมบอกเลย
ลงร่อนลง อ๋อ
ทามทามอะไอ้ซ้ายสุดคืออะไรพี่เฟรมไอ้ต้นไม้ตายปะ
ใช่ใช่ใช่
ใช่ใช่
ก็เหมือนกันหมดเหมือนกันหมดตอนเนี้ยเหมือนกันหมดทุกอย่าง
มันคืออะไรอ่ะ
เออใช่
นะทุกคน
มาทำยังไงต้นไม้ตาย
มา ผมขอร้องผมขอไม่ต้นไม้ตายก็ไม่ตัด
เป็นไกลตัดไง
โอ
กรรไกรตัดต้นที่อ้ยู่ที่อยู่ที่อยู่ที่ทะเลทราย
เออ
ไม่มีต้นไม้เอ้ยไม่มีกรรไกรแหละ
ใช่เหรอพี่มีกรรไกรเหรอ
ต้องหาเหล็กใช่ปะ
กรรไกรต้องหาพี่กรรไกรต้องหา
อ๋อ
เออทุกคนครับคลิปนี้นะครับผมถ้าเกิดสมมติว่าคุณอยากจะเก่งเป็น
เออใช้เหล็กใช้เหล็กตัด
professional นะครับคุณสามารถใช้แว่นตาที่ผมใช้ได้อยู่นะครับผมนี่คือแว่นตา
เฮ้ยแว่นอะไรอยู่
ออฟตัสเนี่ยผมซึ่งออฟตัส
ว้าว
นี้นะครับจะช่วยคุณกลายเป็น pro player Minecraft ได้ง่ายเพราะว่ามัน
โอ
โอ้
จะถนอมสายตาคุณเมื่อมันถนอมสายตาคุณคุณก็สามารถเล่นเกมได้นานขึ้นยาวนานคุณอาจจะเล่น
เค
Minecraft ติดกันประมาณร้อยชั่วโมงก็ไม่มีใครว่าจะเป็นเมืองกระต่ายหาก่อนก็ตามที
โอ้
ตายห่าก่อน
โอเคครับ
เออนี่ผมได้หนึ่งอันแล้ว
เฮ้ยได้อะไรอ่ะ
โอ้อะไรอะ
เออคอมเพรสเซอร์
ได้อะไรอ่ะคืออะไรวะ
คอมเพรสเซอร์คืออะไรวะ
โพสเตอร์ดิเออ <laughs> Composter อะไอไออะไรวะหมักอะคือไอ
คืออะไรวะ
ฮะ
ไอไอ
อ๋อ
หม้อบะหมัก
ใช่พี่
เออ
ไอพี่ค้าง
ค้างอ๋อ
เออค้างค้างจริง
หายแล้ว
โอ้ค้างโอ้โด
อ่าอ่าอ่าแหลกมากเลยแหลกมากเลย
เอ อเซิร์ฟแหลก
เฮ้ยมันหายแล้วหายแล้วหายแล้วหายแหลกแล้วเว้ย
เฮ้ยหายแล้วหายละ
แบบบั๊กนะโง่
ไอ้มาเร็ว
เออหายแหลกแล้วหายแหลกแล้ว
มา
นั่นแหละครับทุกคนครับก็อย่างที่ผมบอก
คามา
อันนี้มีเปล่าวะ
ไปนะครับ เห็นนะครับที่อยากเป็นเซียน
อันนี้ไม่รู้ว่ามี
<laughs>
Minecraft นะครับสามารถใช้เป็นออฟตัสได้นะครับผมส่วนวิธีการ
เปล่าเก็บมาก่อน
เย้ย
เมื่อคุณใช้นะครับมันสามารถกันแสงสีฟ้าแล้วก็พร้อมกับหักงอจะทำอะไรกับตามทีก็ได้นะครับ
เฮ้ย
อะไรวะ
ผมแม้รถไม่รถไม่หัก
เฮ้ยเฮ้ยเอาว่ะเอาว่ะเอาว่ะสีเขียวว่ะ
ไป
สีเขียวอะไรยังไม่ได้อะไรสักอย่างเลยเนี่ย
เกมนี้มาแรงว่ะ
เขียว
<laughs> พวกคุณเหล็กได้เมื่อกี้
เกมมาแรงว่ะ
<chuckles> โอ้โหตายแล้วแล้วผมจะไปหาของที่ไหนอีกวะ
เกิน เอามาแล้ว
เออ
เนี่ย
เหล็กได้เอ้ยเรามีอุปกรณ์เริ่มต้นได้ดีกว่าบอกกูทำนี่แค่นี้ทำไมเนี่ย
ที่นี่ที่ไหนวะเนี่ย เออ
โอ้มีแต่ของยาก
หายากอะไรวะพี่พี่หายาก
เราจะต้องทำยังไงวะเนี่ย
ๆยากเกิน
จริงมาก
ยากนะเฮ้ย
เออยากจริง
เนี่ยเพิ่งหามาได้แค่อันเดียวเองเนี่ยเออ
ยากจริงอะไรจริง
อืมอืม
บอกตรง
อืมมาดิ
เฮ้ยผมเจออีกอันนึงแล้วผมเจออีกอันนึงแล้ว
มาดิ มาดิ
เจออะไรเจออะไรเจออะไร
โอเค
ของ
เจออะไรทำ
เจอของดีอีกอันนึงแล้ว ผมเจอ sugar cane
คืออะไรวะ
โว้
เอ่อไผ่ไผ่เออไผ่
เไอ้อ้อยอ้อย
อ๋อไผ่ไผ่และอ้อย
เอออ้อยอ้อยอ้อยเพราะว่าไผ่มันอีกอันแล้ว
สรุปอ้อยหรือไผ่
อ้อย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 
ตอนเนี้ยมันเป็นอ้อยแล้วพี่
โอเค อ๋
ตอนแรกก็ทุกคนก็อาจจะถกเถียงกัน
อ
แต่ก่อนเราเถียงไม่แต่ก่อนมันควรเป็นอ้อยนานแล้วเพราะไผ่มันเอาน้ำตาลได้ที่ไหนล่ะ
ใช่ เออใช่เอ้ย
อ่าสรุปยังไงวะ
มันคือมันคืออ้อย
เออนั่นดิ
อ้อยมันคืออ้อย
เออใช่
อืม เฮ้ยยุคหินว่ะ
เฮ้ยมันขึ้น stone แล้วว่ะ เฮ้ยเอาเรื่อง
แน่
ของจริง
นะ
ขึ้นขึ้นนานแล้วอย่าบ่น
ว่ะ ของ
ขอร้อง
เฮ้ยแล้วดูดิผมยังไม่ถึงยุค
จริงว่ะ
stone ยุคอะไรเลยอ่ะโอ้โหเขาไปนู่นกันแล้วอ่ะ
เออ
อะไรครับอะไร
เออ
เฮ้ยพี่อะไปแล้วไม่ต้องมาเฮ่อเลยโอ้โหดูดิมีเหล็กแล้ว
อะไร
เอ้ย
ด้วยน่ะ โอ้โหเฮ้ย redstone torch แล้วว่ะเฮ้ยเขามี redstone torch แล้ว
เฮ้ย ใคร
มาดิครับมาดิครับ
ใครมี
เฮ้ยม่อนอ่ะเฮ้ย
เฮ้ยมีคนได้เดดพุท
มี dead bud แล้ว
อะไร
เดดพุทเดดพุทพี่เฟรม
ใครวะ ใครวะใครวะ
เออเออพี่เฟรมว่ะเฮ้ยเอาว่ะเฮ้ยทะเลทราย
พี่เฟรมอยู่ทะเลทรายเหรอ
เฮ้ย เฮ้ยได้หนังสัตว์ด้วย
โอ้เพิ่งได้เมื่อกี้ใจเย็น
เรื่อง
โอ้
โอ้โหสองอันแล้วเหรอผม
แตงโมอยู่ไหน
พี่ทามเกินไปวะทามเลยแพ้พี่เฟรมกันเหรอว่าเกม
ยังได้แค่หนึ่งอันเองอ่ะ
ไม่ได
นี้
้
เฮ้ยไม่หรอกไม่หรอกบอกเลยผมก็เจอของแล้วบอกเลย
เอ อ
กูไม่เจอเลย
บอกเลยว่าผมเจอแล้วผมเจอแล้วผมเจอสิ่งที่ผมต้องการแล้ว
เจออะไรวะเจออะไรวะ เจออะไรอ่ะ
ทุกสิ่งที่ทำต้องการทำก็ต้องได้
บอกเลย ว่าโชคชะตาเนี่ยผมว่ามันไม่เกี่ยวอ่ะเออ
เอ้ยโชคโชคชะตาว่ะมีโชคชะตาด้วย
เออ ผมว่ามันไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวหรอก
พี่ถามพยายามถามพยายาม
เออ
เออ
มา
ใช่แล้ว ผมเนี่ยพยายามมานานนานกว่าจะได้มาเนี่ย
เอออะ ผมอะไม่อยาก เยอะหรอกครับ ก็คือแบบผมอยากให้น้องๆรู้รู้ว่าแบบมันสนุกเฉยๆพี่ไม่อยากเอาชนะใครหรอก
เออ มันได้แบบ
เดี๋ยว
เออ
ลุ้นลุ้นของไง
ใช่พี่ใช่พี่จริงจังเดี๋ยวเขาจะแพ้กันเดี๋ยวเขาจะแบบไม่
ใช่ๆ
เฮ้ย
นี่ขนาดผมไม่รีบนะเนี่ย เออ นี่ขนาดผมไม่รีบนะ
เออ
สุดยอดเลยว่ะ
พี่จริงจังเดี๋ยวเขาจะแบบแพ้กันแล้วเขาจะ
อา
เฮ้ยเฮ้ยใครพุ่มไม้แห้ง
ไม่กล้าเล่นกับพี่แล้ว เออก็นะผมไม่อยากจริงจังเพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยว
อ้อ
ของจริงว่ะของจริงว่ะ
พี่เฟรมกับไทม์เขาร้องไห้กลับบ้านฟ้องแม่ฟ้องพ่อ
ร้องไห้เลยเลย
ใช่แล้ว ใช่แล้ว
ไปฟ้องคนนั้นก็ได้นะ บี บี เอฟ อะไรสักอย่างหนึ่งอะนะไอ้ขี้ไก่นั่นน่ะ
ขี้ไก่
<laughs>
ขี้ไก่เลยเลยวะ
คือไม่ไก่
<laughs> ขี้ไก่
เออขี้ไก่เลยเลยวะ เดือดจังวะ
<laughs>
เออผมบอกเลยไม่ธรรมดาขี้ไก่
เฮ้ยไทม์ข้างข่าวเหรอไทม์ฆ่าทำไมเออ
เออฆ่าค้างคาวเองอะ
ไอคนเลว
ใช่ ผมเป็นคนเลวชั่วหน้าด้าน
เออคนเลวว่า
นั่นๆๆของดีของดีไอ้หนู
<chuckles> ขี้ก๊อบด้วย
ขี้กอบด้วย
เออไอ้เลวไอ้ชั่วไอ้หน้าด้านไอ้ขี้ก๊อป
<laughs> ไม่ได้แล้ว
ไอ้หนู
จังหวะเนี้ยผมต้องคราฟของแล้ว
ครับอะไรอะครับ
เฮ้ยไม่มีอาหารกินอ่ะทำไงดีอ่ะ
เอออาหารหมดอะ
อ้าวเรียบร้อย ตายเสียพี่ตายเสียผมบอกเลย
อ๋อต้องหาเองเนี่ยอ๋อ อาหารเราหาเองได้
ใช่ ๆ อาหารต้องหาเอง
เฮ้ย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 อุ้ย้ถังหมักปุ๋ย
เฮ ย ๆ ๆ Composter ว่ะ เฮ้ย เอาว่ะ เขาเจอหมู่บ้านว่ะ
ใช่เหรอ
ได้ครับนี่คุณเจอคนเดียวเหรอครับหมู่บ้านอะ
เออเขาเจอหมู่บ้านว่ะ
โอ้โห
เออ
ของจริง
นี่คุณมีสิทธิ์
เอาเรื่อง
ว่ะ
เจอคนเดียวเหรอครับหมู่บ้านอะ
น่าเอาเรื่องน่า
อาหารมีแล้วเว้ยไม่จำกัดด้วย
เฮ้ยเออว่ะ ลืมไป ไอ้นั่นมันทำได้นี่หว่า
อะไรอะไรโอ้โหย
เอ๊ยมาดิครับ
รัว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 
เฮ้ย
เมื่อกี้อันเนี้ย
เขาไปแล้วอะ เขาไปไกลแล้ว
อ๋อเขาบอกว่าพี่ต้องเราต้องโยนต้องโยนเนี่ยโยนโยน map อะเพื่ออัปเดตว่าตอนนี้เราจัดการอะไรไปแล้ว
ยังไงวะ
อ่าพี่เห็น map มากด E ใช่ป่ะเสร็จแล้วพี่พี่พี่ทิ้งอันนี้ไปทิ้งบิงทิ้งบิงโกไปอันหนึ่ง
อือฮึ ทิ้งยังไงทิ้งทิ้งลงไปนะ
อ๋อ
กดกดคลิกกด
แล้วเรา แล้วเราจะกลับ map ไปยังไงอะ?
กด กดหยิบก็รอแป๊บหนึ่ง
อ๋อ
ยังไงวะไม่เข้าใจ
โอเคเข้าใจแล้ว
กดหยิบบิงโกหยิบบิงโกพี่แล้วหยิบบิงโกใช่ป่ะแล้วกดแล้วเอาไปออกแล้วกดคลิกขวาเพื่อทิ้ง
อ๋อ โอเค ๆ
อ๋อ
เออก็รอแป๊บนึง
เอ้า เรากลับมาทำไมตรงเนี้ย
ไม่เดี๋ยวมันจะมันจะพาไปอัปเดต map เฉย
พี่ก็ ใจเย็นสิ ใจเย็น
โอ้อัปเดตแมป
ใจเย็นพี่ ใจเย็น เดี๋ยวค่อย ๆว่ากัน
ตกใจหมดให้ตายเถอะ
ค่อย ๆ ว่ากัน
มันอัปเดต map เฉยเว้ยมึงคิดว่ามึงพาวเวอร์พอร์ตคนเดียวเหรอวะ
เฮ้ย เดือดอะไรขนาด
เฮ้ย
เออ
เดี๋ยวนะพวกมึงที่อัปเดตอัปเดตกู
จะเอาเหรอ
โอ้ย
จะเอาเหรอ จะเอาเหรอ เอาเหรอ เอาเหรอ ชอบเร่งเครื่องเหรอ
เร่งดีเร่งดีเจออย่างเงี้ยก็เร่งดิครับ
อาชอบเร่งเครื่องเหรอ ชอบ ชอบเร่งเครื่องเหรอ ชอบเร่งเครื่องเหรอ
เย้ยเอาว่ะสีส้มว่ะ
โอ้โห Orange Dye ว่ะสุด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 
เออ ชอบเร่งเครื่องเหรอ
Orange Dye เหรอเอาจากไหนวะ
ไอ้ของมันจะไม่ drop ใช่ไหมเนี่ยของใหม่เนี่ย
เอาสีส้ม
อา
ของใหม่คือยังไงพี่
คือแบบสมมติเราปลูกอ้อยอย่างเงี้ยมันก็จะไม่โต
ครับ
อ่ามีน่าจะน่าน่าจะโตได้เหรอมั้งน่าจะ
อืม
เหรอ
เออผมใช้คำว่าน่าจะแล้วกันผมไม่มั่นใจ
พี่ปลูกมานานแล้วมันไม่เห็นโตเลย
จากการ
โอ้โฮ ปลูกอะไรวะน่ะ
<laughs> ปลูกอ้อย
ปลูกปกติอ้อยมันปลูก
โอ้โฮ ปลูกอ้อยเหรอ?
เออ
ปลูกไม่ได้นะไม่ใช่อ้อย
ปลูกอ้อยทำหนังสือไง
นี่พี่ปลูกอ้อยด้วยเหรอเนี่ยเอาเรื่อง
เฮ้ยเพียงเขาใช้หนังสือแล้วว่ะไอ้ทำ
ไม่มันยังไม่ได้ยังไม่ได้
เฮ้ย
เกินไปว่ะเกินไปว่ะคนเนี้ย
โอ้โฮ
มาเงียบๆแต่เรียบเลยว่ะ
ยังไม่ได้ยังไม่ได้ แต่ละอย่างมันยากจริงๆเลย
โหดจัดนะครับน้องคนนี้
ยอดเลยปะล่ะ
ผมต้องหาของว่าอีกอันเดียวเอง
หาเลยเหรอหาเลยเหรอ
ไม่บอกหรอก
หาเลยเหรอหาเลยเหรอหาเลยเหรอ
ไม่ไม่ไม่
ว้าย
เฮ้ยเอ้ยตาย
โคตรง่อย
เฮ้ยมีคนตกรอบป่ะทุกคนตกรอบป่ะเนี่ย
ไม่ไม่ไม่มันเริ่มเริ่มใหม่
ไม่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 ตกรอบไม่ตกรอบ
อ๋อเริ่มใหม่เหรอ นึกว่าตก
ใช่
เออ
รอบโบด
ใช่เอ้ยไม่เริ่มใหูม่นะ ไม่เริ่ม
ใช่ปะ
ของ
ใหม่ของยังของยังเหมือนเดิมไม่หาย
หายปะ
เฮ้ย
เฮ้ยเอาก็ตาย
เอ
เฮ
กี่รอบวะ
อ
้
อ๋อ
ตายกี่รอบก็ได้
อู้
อ้าวอ้าว iron golem
เฮ้ย
จริงว่ะ
ตัวนั้นเสร็จผมแน่ๆบอกเลย
มี iron golem ด้วย ไปแล้ว
<laughs> บอกเลยว่า iron ตัวนั้นตายแน่ๆ
ชีวิตตาย
แต่ของหายนะบอกไว้ก่อนเออ
ฮะ
แต่คือ quest ไม่หายของหายเฉยๆ
อ๋อของหายเฉยของในตัวหาย
แต่อุปกรณ์อย่างอื่นมันยังเหมือนเดิม
อ๋อ ไปหาจากไหนวะเนี่ยมันหาไม่ได้
อ่าอ่าฮะ หาได้พี่
หาได้เหรอพี่
เออมันหาได้ตามทั่วไปเลย
ทำทั่วไป
เออ
แหม
เออ
เหมือนง่าย
เนี่ยผมก็เจอแล้วเนี่ยอ่ะ
เจออะไรเนี่ยนี่หญ้า
เจออะไรวะทำ
เจอหญ้ามา
<laughs>
เจออะไรวะทำ
เออเจอโกโก้บีน
กูเกิลบีน
อืม
เฮ้ย
เฮ้ย มันสร้างพลุแล้ว
เดือดจังวะ คู่ไปดอกไม้ไฟ
โอ้โหเอาเรื่องนะ
ของจริงว่ะ
ใช่ครับวันนี้
โอ้โหมันสร้างพลุอ๋อมันทำตรงนู้นแล้วเฮ้ยไอมอนมันจะชนะแล้วนี่หว่า
ใช่เหรอ
วันนี้เขา
เฮ้ย
เออ
สถานการณ์
เดือดอะไรขนาดนั้น
จะชนะแล้ว
ผมไม่ได้จะชนะหรอกครับ
พี่รีบๆเลย
นี
ใจคุณ
่
ไอมอนมันเหลือแค่อันเดียวอ่ะเออ
คิดดู เฮ้ยสองอันเลย
อันเดียว เออสองอันสองอันเออ
สอง
<laughs> ทุกคนเหลืออันสองอันเนี่ยกูกูเหลือทุกอัน
มันเหลือแค่ธนู มันเหลือแค่ธนู <laughs> ผมก็เหมือนกัน
กูกูเหลือทุกอันเลยดิ
ผมก็เหมือนกันพี่เฟรม
เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ละเดี๋ยวดูดิสีส้มไปละหนึ่ง
เฮ้ยเอาว่ะเอาว่ะ
เฮ้ยมันเป็นเดือดอะไรขนาดนั้น
มันจะมืดแล้วพี่มันจะมืดแล้ว
พูดแล้วอันตรายดิ
เฮ้ยเอาแหละเอาว่ะเอาว่ะมืดว่ะ
ใช่เราก็จะได้ธนูอะ
เออ
เกินเกิน
เออ
แล้วก็อันตรายดีครับจังหวะนี้
หายากจังวะ
ผมเจอของดีว่ะ
เฮ้ยอะไรวะหนูเจอของดีเห
เจออะไรวะ
<laughs>
รอ
เจออะไรดีวะ
เออผมเจอของดีว่ะ
เจออะไรดีวะ
เออ
ผมเจอของดีที่ทุกคนอาจจะไม่เจอว่ะ
ทาม
อะไรอะครับ
ไม่แบ่งอ่ะดูดิไม่แบ่งอ่ะเออ
<laughs> พีระมิด
เออ
ไม่แบ่ง
เอาพีระมิดเออมันมีพีระมิดหนึ่งระเบิดไปแล้วด้วยถ้าเกิดเลยเกิดใกล้กันนะ
โอ้โห
เออ
แม่งระเบิดระเบิดตอนผมลงมาเว้ยพี่เฟรม
<laughs>
คือคือผมลงมาเสร็จแล้วเซิร์ฟมัน bug ใช่ป่ะเซิร์ฟมัน bug เสร็จแล้วผมก็พีระมิดระเบิดเลย
เออ
เอา
พิระเบิดบ้าด่ะ พิระเบิดเลยเหรอ
เปิดอันหน้าผมเลยแบบ แบบไม่แบบเซิร์ฟมัน bug อะแล้วมันเกี่ยวไม่เกี่ยวกับผมอะแล้วแบบผมก็โดดมาแล้วผมก็ขุดอันนี้ใช่ป่ะพอผมขุดไอ้ขุดไอ้นั่นเสร็จอะขุดไอ้ที่แผ่นหินเสร็จอะจู่แม่งมีเสียงซือตอน
แผ่น ตู้
ชื่อ
ค้างแล้ว
มแล้วก็กลายเป็นโกโก้ครันช์แล้วก็อดแดก
แล้วก็ค้างเลยแผ่นหินเสร็จแม่งค้างแล้วก็ซือ
แล้วก็ตายอือฮึ
เออแล้วก็วิ่งแล้วก็วิ่งหนีเอาตัวรอด
ไม่นะต้องการอาหาร
โอ้
เฮ้ย
เย้ ได้หนังสือมาแล้ว
อะไรวะ
โอ้หนังสือแล้วเหรอ
เออ
แล้วเหรอ
เฮ้ยตายแล้วผมยังไม่เดินหน้าไปไหนเลยเนี่ย
มีหนังสือด้วยว่ะเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ
เกินว่ะเกินว่ะ
ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้ว
เกินไปว่ะเกินไปว่ะสุดยอดปะล่ะ
ผมจะมานั่งรอ Iron Golem อย่างเดียวไม่ได้แล้ว
มาเกินว่ะ
กู กูกูรอไข่จากไก่แถวเนี้ยโคตรนานแล้วเห็น
<chuckles>
drop เลยเนี่ย
<chuckles>
ให้ตายเถอะ
ไม่แน่มันอาจจะไม่ drop
ของพวกเนี้ย
ไม่ drop ก็ได้นะพี่
ของพวกเนี้ยมันต้องใช้วิจารณญาณ
เออ
แหมน่าเสียดายจริงๆเลยที่มันไม่ได้
ได้แล้ววะ
สิ่งที่เราต้องการ
โอ้ยซอมบี้โอ้ยเจ็บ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 อืม
ทุกสิ่งที่ต้องการต้องได้ดิครับป่ะทุกคนน้องๆคือตอนนี้พี่อาจจะแบบเล่นเงียบนิดนึงครับพี่แบบ
อืม
ทำไมวะทำไมวะตั้งใจเหรอเอ้ยตั้งใจ
เตรียมตั้งใจละ
เฮ้ยเอาจริงแล้วเหรอเนี่ย
อะไรขนาดนั้น
พี่อยากพี่อยาก
โอ้โฮตายแล้ว
ทางให้ตัด
สนุกสนานหน่อยสนุกสนานหน่อยเฮฮาเฮฮ
เออ
เซิร์ฟโง่เซิร์ฟโง่เซิร์ฟโง่
า อา
เออ
เฮ้ยเขาได้พลุกันหมดแล้ว
พี่เฟรมไม่รู้พี่เฟรมไม่รู้วิธีทำพูดดีกว่าพี่เฟรมไม่ทำพูบ่อย
พรุ พรุ
เออ
พรุมาหนึ่งอัน
พี่เฟรมเขาชอบบิน
เฮ้ยชอบบินอยู่แล้ว
เขาเขาบินเขาบินตลอดอะคนเนี้ย
อืมเขาชอบลงทัวร์
พี่ว่ามันของมันไม่ มันไม่เกิดใหม่แน่ๆเลย
ยังไงอะพี่
พวกไก่มันไม่มันไม่ดับไข่อ่ะ
ปกติจะ drop นะถ้ามันไม่ drop มันจะมันมันจะมีได้ยังไงปกติไก่มันต้องออกไข่ตอนเช้าสิ
ใช่เหรอ
ตอนรุ่งสางแบบเนี้ย
เออ
โอ
แต่ว่าเราแต่ว่าพี่ๆมารอตอนตอนมันตอนนั้นอะพอตอนมันจะหมดเวลาแล้วเนี่ย
้ ตอนกลางวัน
เออตอนไม่ใช่ตอนกลางวันด้วยพี่รอตอนไหนอะไม่ใช่ตอนกลางวันแบบ
ตอนนี้เนี่ยแหละเดี๋ยวยืนรอตั้งนานแล้วเนี่ย
ไม่นะ
มันดึกไม่ไม่มันต้องรอตอนรุ่งสางดิ
เฮ้ยมันได้ไข่แล้วว่ะ
<laughs> ผมไปเจอมาพอดี
กูไม่เห็นได้
ผมไปเจอมาพอดี <chuckles>
กูไม่ได้ไข่เลย
อ๋อคุณอะ
ไม่เห็นมัน drop อยู่ผมก็เลยเก็บมา
โอ้
แต่โทษโชคชะตาเป็นไงครับ
เออโทษ
เออ
โทษดิควรโทษโชคชะตาเนี่ยเดี๋ยวยืนรอตั้งนานแล้วไม่เห็นได้เลย
เออ
โทษครับ
ไม่เกี่ยวแล้วโชคชะตา
อืม
พี่พี่ไปขับข่มขืนมันให้เกิดอ่ะเออ
ข่มขืนไข่ไก่อะ
ไข่ไก่คือเหี้ยอะไร
เออ
เกิดไป
เออข่มขืนไก่เกิดมึงเกิดเกิดเดี๋ยวนี้อะไรอย่างเงี้ย
โอ้ ย เร่งให้มันเกิดเร่งเร่งให้มันเกิด
เออพี่อย่าไปทำให้มันกลัวดิไก่มันขี้กลัวพี่
โอ้ไก่ขี้กลัว
อ๋ออ๋ออ๋อตามหลักสูตรตามหลักสูตรธรรมชาติปกติใช่ไหมเฮ้ยกูเจอใครวะ
เออ ใช่ใช่
เฮ้ยกูเจอใครวะเจอสีแดง
ใครวะ
ไหนวะ
เจอสีแดง
เอ้ยไม่นะไอมอนไม่นะ
ไอ้ฆ่ากันเลยฆ่าเลยเร็วเลย
พี่พี่
ไม่
ฆ่าไปเลย
ไม่
ฆ่ามันเลย
รู้สึกว่าตายแล้วของไม่ตกนะอืม
มากเลย
อ้าวสรุปตกไม่ตก
มันแย่งของกันไม่ได้อะ
อ๋อ
คือตายก็คือของหายแต่ของไม่ตกเออ
อ๋อ
อ๋
เข้าใจไหม
อ่าเก็ตละเก็ตละเก็ตละ
อ
เออ
แน่มาหมู่บ้านพอดีเลยไอ้นี่
แน่มันพูดโอ้ยโอ้ยตกใจ
แล้วเมื่อกี้แม่งว่ายน้ำไม่ได้ด้วยโอ้โหอะไรวะ
creeper
เฮ้ยมันได้หนังสือแล้ว
ขออัปเดต กันนะว่าตอนนี้มีอะไรบ้าง
เฮ้ย จริงว่ะ
อ่ะครับอัปเดตครับโอเค
เฮ้ย
มีป่ะมีป่ะมีป่ะ
เฮ้ยเอาเรื่องว่ะ
เฮ้ยคันธนูว่ะ
<laughs> ตี skeleton ตี skeleton อยู่ๆก็ได้เฉยเลย
เค
เดี๋ยวว่าทาว ทำให้ดีเหรอวะ
<laughs> เอาว่ะเฮ้ยโอ้โหตี skeleton อยู่ๆก็ได้ว่ะเฮ้ย
เฮ้ยพี่เฟรมโอ้โห
หืม
อันนี้พี่เฟรมเขา craft ดีกว่าพี่เฟรมเขา
อะไรวะ
craft
พี่อยู่ในหมู่บ้าน
เอ้าจริงเหรอพี่เฟรมก็อยู่ในหมู่บ้านเหรอเนี่ยเอา
เออ เออพี่
ก็อยู่บ้านหมดทุก
พี่
แล้วพี่เฟรม
คนวะ
เกาะติดหมู่บ้านอยู่โอ้โหกูจะเอาชีวิตรอดไงถ้าไม่อยู่ในหมู่บ้านเนี่ยตอนเนี้ยอยู่กับโกเลมตอนเนี้ย
อยู่บ้านไหนวะ โอ้โห
เอ้ยแต่ว่าตอนนี้ไม่เยอะมากเลยพวก monster อะมันเป็นล้านเลย
อืมไปนอนเปล่านอนเปล่า
ไม่นอนพี่ไม่นอนนอนอะไร
มีซอมบี้เป็นร้อยคอยเธอเป็นล้านอ่ะเออรู้จักเปล่า
เออเกินไป
เออ
จะตายแล้วเนี่ย <laughs> โดนไล่เดท
ดีแล้วพี่ดีแล้วดีแล้ว
พี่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  จังหวะนี้ต้องพี่ตูนนะพี่ตูนพี่ตูนกันรัน ซอมบี้เป็นร้อยอ่ะนะ skeleton เป็นหมื่น
เออเขาไม่เป็นร้อย ตายแล้ว
เฮ้ยช่า ว้าวว้าวว้าว
ของบางทีก็หายากอยู่นะแบบบางอันมันก็ต้องแบบหาแบบที่ลึกๆเลยถ้าเกิดจะทำบิงโก
อืม
ใช่ใช่
ลอง
ใช่ใช่ใช่
ใช่เออ คือแบบอย่างสตองโฮ
แบบไอหิน แตก
ตึ๊บตึ๊บแล้วก็
อย่างเงี้ยเออ
หินแตกนี่ก็ต้องแบบว่าไปทำที่ตัดหิน
ต้องไปหา
เย้ย
ต้องไปหาที่ไหนวะไอหินแตกเนี่ย
โอ้ creeper
ตัดหินวะแล้ว เอาที่แล้วก็เอาที่ตัดหินมาทำทำเป็นหินแตก
อืมเออเออใช่ใช่ใช่
ยากอ่ะ
เกือบตาย
มันยุ่งยากอะ
เอาซะเกือบตายเลยให้ตายเถอะ
ยากสุดมั้งหินแตกเนี่ย
อืม
หินแตกไม่ได้เหรอมาทำไง
โอ้ยอย่าทำเป็นเล่น
หินแตก
หินแตก
ไปกว่าจะบิงโกนี่ก็ยาก
เราทำหินเราทำหินแตกได้แต่
มัน craft ได้
อยู่นะ
ว่าเรา
ไม่ใช่เหรอ
ทำได้มันก็ต้องนั่นไงต้องใช้ที่นั่นไม่ใช่เหรอที่ที่ที่ตัดหินอะ
เออ
อ๋อ
กว่าเราจะทำได้แต่ละบิงโกนี่ก็ยากอยู่ยากใช่เล่นเลยแหละ
เออ
เฮ้ยพี่เฟรมได้สมุก
เฮ้ยมันได้ smoker แล้วว่ะ
อะไรวะ smoker คือ
นั่นไงเตาเผาอาหาร
เฮ้ย fishing rod ว่ะ
อ๋อ
เฮ้ยเขาไปอะไรกันเร็วอะไรขนาดนั้นวะนะฮะ
ยืนรอไข่แต่นี่ตั้งนานแล้วไม่มีไข่
<laughs> ก็บอกแล้วว่าอย่าไปเล่นมันพี่
เอ้ยไข่ ดอมแด
อย่าไปเล่นมันมันกลัว
นี่ไก่แม่งไม่ใช่ตัวเดียวนะเว้ยโคตรหลายตัวเอ้ยได้แล้วกับไข่เย่
เออ เฮ้ยเอาแล้วพี่เฟรมเขาจะบิงโกแล้ว
ใช่เหรอ
เอ้ยแน่นอนแน่นอน
เกินเกินเกิน
โคตรนาน คืออะไรวะ
อืม smoker มีแค่คนเดียวครับ
โอ้ smoker ว่ะเอาวะเอ้ย
เอาวะเอาวะ เอาวะ
แล้วพี่เฟรมอยู่ในหมู่บ้านนี้ป่าวะ
หมู่บ้านสีอะไรของพี่อยู่หมู่บ้าน
โอ้โห
<laughs> สีส้มอ่ะ
สีส้ม เออ
<laughs>
เอาที่เดียวกันปะเนี่ย
เออใช่ป่าวะ
ก็ต้องเอาอย่างนี้แหละก็ต้องเอาอย่างนี้แหละ Let's go let's go
ไม่แน่ก็อาจจะใช่ก็ได้นะแต่พี่นะ
ไอ้บ้าน
เออ
เฮ้ย
สีส้มอ่ะ
เดี๋ยววะเห็นปะเห็นพี่ปะ
เออ พี่เฟรมอยู่บ้านหมู่บ้านสีส้มว่ะ
เอ้ย
เออไม่รู้อ่ะ
รู้สึก
เฮ้ยมันมีร่องรอยการขุดว่ะ
เดี๋ยวนี้ก็
เฮ้
ถ้าเกิดไปเจอ
น่าจะปี
ไปเจอพี่เฟรมนะเฮีย
ไม่มีอะไรกระเหลี่ยมด้วย
เจอแล้วโกเลมตีซอมบี้อ่ะ
เออนั่นแหละ
อ้าว
พวกมึงได้ จะปรึกษาว่าคีกันอะไรขนาดนั้น
ต้องมีการต้องมี
เออ
พวกมึงเดินด้วยกันปะเนี่ย
การอะไรวะ ต้องมีการที่ร่างกายน่าจะหลั่งเลือดแล้วแหละ
เฮ้ยแม่ผมผมออกมาไกลแล้วไม่ต้องต้องห่วงผมออกมาไกลแล้ว
เลยรับพี่เฟรม <chuckles> เอ้ยโอ้ยเข้าไปไกลว่ะ
เฮ้ยเขาหนีว่ะเขาหนีว่ะ
แน่นอนแน่นอนไม่ดีก็ตายดิ
รอรอเลยครับ <chuckles>
เอ้ยใครจะฆ่าพี่พี่คิดดูใครอยากจะฆ่าพี่บ้าง
เออ โอ้ยมีมีคนมีคนกระหายตั้งสองตัว
เออ เออบ้าไม่มี
ไอ้พวกกระหาย
ไม่มีอะไรพี่
คนกระหายเลือด
เออ
คิดมากไปเองอ่ะ
ไอมอนอาจจะไล่ฆ่าผมอยู่ก็ได้เนี่ยเออไม่รู้อะ
เออ
ใช่ป่าวะไม่รู้อ่ะเห็นเมื่อกี้เห็นแวบ
ทุกคนเหลืออะไรกันวะเนี่ย
โอ้พี่ลองพี่ลองอัปเดตดูดิแล้วมันจะมีบอกบอกของคนอื่นบอกของคนอื่นด้วยนะ
ๆไปดีกว่า
เอาเหรอ
ใช่ใช่ใช่มันมีบอกของคนอื่นด้วย
อืม
เมื่อกูวิ่งมาแทบตายกูเจอแต่ทะเลทรายกับซาวันน่า
ของจริงว่ะ
กูถามจริงเหอะไปเอาอื่นอีกไหม
<laughs>
ไอ้แตงโมเนี่ยมันจะเกิดที่ไหนได้วะ
แตงโมเกิด jungle ไงพี่
ที่ป่า
เออ jungle ไง
เกิน
ตัว jungle เลยคือป่า
ใช่ใช่กัง jungle ป่าดิบชื้น
ไอ้ ป่าที่ป่าที่ไปเอาท่อ
โอ้โหจะไปหาจากไหน มันมีแต่ทะเลทรายเนี่ย
เออนั่นแหละ
ไป โดนยิงแล้ว
แทนชงกาแฟ
เรื่องพี่อัดคลิปอยู่
อยู่ในคาเฟ่
ยังไงยังไง
ครีกระมวยขึ้น
เดี๋ยวไปเรื่อยเราเนี่ย
ดีวะ มาดิวะมาดิวะ
ตรงนี้มีรังผึ้ง
ไอ้เหี้ยโคตรยากเลย
เฮ้ย
แตงโม
ตายแล้วตายแล้ว
หายไปไหน
ไม่เจออะไรเลยเหรอเนี่ย
ยังได้แตงโม
คือคือการที่เรา
ต้องไปหาพี่คนหนึ่งเว้ย
การที่เราหาการที่เราหาของเนี่ยผมว่ายากมากเลยนะแบบ
อืม
เออใช่จริงจริง
แตงโมอ่ะ แตงโมผมว่าพี่เฟรมไม่น่าเจอหรอกเพราะว่ามันมันหาได้ป่าดิบชื้นแล้วป่าดิบป่าดิบชื้นอ่ะมันไม่ใช่
เออ
เย้ย
ของง่ายอ่ะ
ผมจะให้บอกให้พี่ท้อเหรอไม่ได้
ป่าดิบชื้นหายาก หาไม่เจออ่ะบอกตรง
เออมันหามันหายากเกินทุกคนจริง
เออคือพี่ต้องไปหาตาม
โอ้
พื้นแบบว่าพวกใย
ๆเออ
พื้นเนี่ย
แมงมุมอ่ะเออพวกนั้นอ่ะ
เออแล้วได้ได้เป็นเมล็ดมา
เออว่ะโอ้ต้องปลูกเป็นเมล็ดเหรอ
ใช่ เออ
เกินไป
เอ้ยเออใช่ใช่ใช่ต้องปลูกอืมนั่นแหละพี่พี่ต้องหาอย่างนั้นแหละ
อืม
ถึงพี่จะได้
มันต้องวิ่งวนอยู่ที่เดิมตลอดเลย
ซึ่งมันนานอะคือคือคือกูรู้สึกว่าผมรู้สึกว่าในที่นี้แม่งมีแต่ทะเลทรายจริงๆด้วยมันไม่มีอย่างอื่นเลย
<chuckles> เดินวนหรือเปล่า
เออเดินล้อมเนี่ยคือเดินเดินวนเนี่ยคือมันทะเลทรายล้วนๆแหละ
กูเดินทางตรง กูจะเดินมาได้ไง
เหรอ เดินทางตรงด้วยเหรอ
เออ
โอ้ยสุดยอดเลยว่ะ
อ้าวตายแล้วเดินทางตรงแต่ยังยังอยู่ทะเลทรายวัด
โอ้
ทะเลทรายมันใหญ่มากด้วยมันเป็นทะเลทรายซาวาน่าแล้วก็ติดทะเลทรายซาวาน่าแล้วก็ติดทะเลทรายซาวาน่าอีกที
วัด
อ๋อ
หนึ่ง
ยอดเลยว่ะ
เนี่ยไอ้เหี้ยกูวิ่งออกมากูเจอซาวาน่าอีกแล้ว
ของจริงของจริง
เหี้ยอะไรเนี่ย
<laughs>
โอ้
แหมของดีของดี
ไม่เล่นแล้วเฮ้ย
เฮ้ยมาว่ะ
เอาว่ะเอาว่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเขามาแล้ว
แน่นอนแน่นอนแน่นอน
มามาเบอร์อะไรพี่เฟรมก็จบไม่ได้หรอกไอ้เหี้ยของแต่ละอย่าง
เฮ้ยพูดอย่างนี้ได้ไงวะ
พูดความจริงอะ
หาแตงโมแตงโมอยู่ไหนวะ แตงโม
แตงโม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 ลูกโตหวาน <chuckles>
ของมันหายากเหลือเกินไอ้โง่ไอ้ของหน้าโง่
เออ โอ้ยจะตายจะตายจะตาย
เอาว่ะเจอของดีว่ะเจอของดีว่ะเจอของดีว่ะออกมาหน่อยเอ้ยเออนั่นแหละดี
เฮ้ยมึงเอามาจากไหนวะ
ดีของดีของดีเจอ
เออมึงมาจากไหนวะ
มาจากไหนวะ
เออ มึงเนี่ยนะขี้โกงมึงเสก
เสกโอ้โหเสกเฉยเลย
ทำให้เห็ดจากไหนวะ
ฮะ
ทำเหตุหาไหนมาทำ
ป่าเห็ดไง
นี่
ฮะ
ป่า
เหรอ
อะป่าลูเฟตอ่ะมีดิเดินเดินรถทั่วๆดิ
ไอ้ปะ เจอป่าลูกไม่ได้ไงเนี่ย โอ้โหแล้วกูวิ่งมาตั้งนานกูเจอแต่ทะเลทรายกับไอ้ที่โง่ๆแห่งนี้
ยอดเลยว่ะ
เฮ้ยเอาว่ะเอาว่ะเอาว่ะ
อะไรอะไรอะไร
อะไร
เจอเถาวัลย์แล้ว
โอ้โหมันชนะไม่ ไม่นะบอล
เอาละครับผมสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน
วัดวัดมีค่ามันวัดวัดมีค่ามัน
พี่ไม่พี่คือเราอะเราไม่เจอเหี้ยนอกจากทะเลทรายกับสวรรค์ทะเลทรายสวรรค์คือชีวิตกูมีแค่เนี้ยมันวนวนลูปแค่ทุกคนตายก็ได้เหี้ยกูไม่เล่นแล้วลาก่อนเกมโง่
เออ ตายเถอะ เย้ย
อ้าวตายเลยเหรอโอ้ใจเย็นดิ
พอชีวิตแล้วไอ้เหี้ยเกมมันเกมไม่ยุติธรรม เหี้ยมึงดูดิ
ก็ลองก็ลองก็ลองตายแล้วมันอาจจะ
มอนลองใจเย็น
วาร์ปกลับมาใหม่เปล่าวะเออวาร์ปกลับวาร์ปสุ่มอะไรอย่างเงี้ยแต่ของกูไม่สุ่มนะ ไม่รู้เหมือนกันว่าว่าสุ่มไหม
โอ้
จ้าจ้านี่แน่โอเค
เฮ้ยชนะยัง
ยัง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 
เอายังอีกเหรอโอ้ นึกว่าชนะละ
เออ
ท้อแล้วพี่แบบ
มืดมืด
ผมไม่ขออะไรแล้วพี่
ขออะไรวะ
ผมผมท้ออะพี่ผมไม่เจอเห็ดแดงไม่เจอเหี้ยอะไรเลยเจอแต่ทะเลทรายซาวาน่าทะเลทรายซาวาน่าแล้วก็วนลูปทะเลทรายซาวาน่าแล้วก็วนลูปทะเลทรายซาวาน่าอีกทีหนึงเป็นทะเลทรายซาวาน่าซ้อนทะเลทรายซาวาน่าพี่เข้าใจป่ะ
เอ้ ยอย่าท้อดิมอน
ซ้อนแบบซ้อนซ้อนอ่ะคือกูวิ่งตรงมากูเจอแต่ซ้อนแบบพวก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 
เออมีคนท้อแบบทามีคนท้อว่ะ
ไอ้ที่แม่งแม่งซ้อนแบบเยอะมากเลยมันถ้าเกิดมันซ้อนแค่อันสองอันผมผมไม่ว่าเลยก็แบบเออก็ปกติดีไอ้เหี้ยนี่ซ้อนแบบโป๊ะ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 
ประชดชีวิตเหรอวะเนี่ยมึง
ตาย เอาว่า
ผมไม่คิดว่า
ยังไงต้องมีสักวัน
อืมนี่
คิดว่าโลกนี้มันจะโหดร้ายเลย
เออ ต้องมีสักวัน ที่เป็นของเรา
ไม่ใช่วันนี้
อ่าวันนี้แหละวันนี้แหละ
อ๋อ
เอาแลกแลกค้างโอ้โห
เอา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 แหลกเฉยเลย
โอ้โหไม่น่าเลย นี่พี่ชนะไปแล้วเนี่ย
เฮ้ยชนะเลยเหรอวะ
โอ้ยพูดเล่นโอ้ยมันก็เยอะกัน skeleton เออขึ้นมาขึ้นมาตาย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 
เฮ้ยพี่เฟรมมี skeleton ด้วยที่ไหนวะน่ะ
เดี๋ยวอยู่ในถ้ำ
แน
นี่ไปขุด่หาไอ้ redstone
หาเห็ดแดงกันดิ
หาเห็ดแดงเหรอ
เออหาเห็ดแดงด้วย
ไอ้ไอ้เหี้ย กูไม่เล่นแล้วสัตว์ เกมโง่
อะไรอะไรได้ได้กู
โอ้อย่าท้ออย่าท้อ
เออ
เนี่ยกูยังไม่
จ้อยเองอ่ะจ้อยเองก็อย่างนี้แหละนะ
นี่เลย โอ้
กูไม่เล่นแล้ว
กูยังไม่มีกูยังไม่มีไอ้พลุเลยเนี่ยตอนเนี้ย
เห็ดแดง
เรื่องของมึงกูไม่เล่นแล้วไอ้เหี้ยมึงจะเลยไปโอ้กูบ้านเดิมมาเนี่ยไอ้เหี้ย้
เออ โอ
โอ้
เออท้อท้อท้อ
เฮ้ยไม่แน่นะเว้ยหมู่บ้านเดิมอาจจะมีของที่มึงต้องการก็ได้เออ
เออ
ของโง่
เออ อ้าวเฮียไม่ไป drop ให้กูด้วย
เกมใหม่
เออ drop สักที
เกมใหม่ครับ
ไม่เห็นเจอเห็ดดงเห็ดแดงเลย <laughs> เฮ้ย
ทะเลทรายนี่ไม่ใช่เหี้ยอะไรเลยว้าวทะเลทรายนางโง่ลาก่อน
โอ้ผมต้องการอีกอย่างเดียวเองเนี่ยตอนเนี้ยโอ้โหผมก็เกมแล้วเนี่ยชนะแล้วเนี่ย win เลยเนี่ยโอ้โห
เออ
โอ้กู
แค่ของอันเนี้ย
ต้องการอีกหลายอย่างกูกูขอแค่อย่างเดียวเลยไม่กูก็ชนะแล้วแต่กู
อะไรวะอะไรวะอะไรวะ
ขอแค่นั้นอะ ผม ผมมีผมขาดใบบัวผมขาดเถาวัลย์ผมขาดเห็ดแดง
อ๋อใบบัวเหรอใบบัวเหรอได้เลยได้เลยใบบัว
เอ้ยไปบัวมีเหรอวะ
เออเออนี่ไง
ดูมีว่ะ
อ่า
เอ้
เหี้ยอะไรอ่ะ
ยไอ้บอนมึงโง่มึงจ้อยเดี๋ยววะ
บ้าดิโลกกูเจอหมู่บ้านทะเลทรายแล้วกูวิ่งต่อมากูเจอหมู่บ้านทะเลทรายอันหนึ่งเหี้ยอะไรเนี่ยกูไม่ได้อยากเจอมึงไอ้หมู่บ้านนี้น่าโง่
เออจริงวะ
เออเออ
เออเออ ไอ้หมู่บ้านโง่
ช้าจ้า
อืมตายซะ
โอ้ โอ้
เกือบตาย
เหี้ยอะไรเนี่ย
เกือบตายเกือบตาย เฮ้ย
เฮ้ยพี่
หืม
ผมชนะแถบอื่นว่ะไม่ใช่ชนะแถบที่ผมคิดไว้ว่ะ
ทำไมวะ
<laughs> เออ
ทำไมมันบังเอิญเจอเหรอ
ไอ้อะว่าอยู่ดีอยู่ดีผมเปิดไปเปิดมาเอ้านี่กูเหลืออีกอันเดียวอีกอีกแถบหนึ่งนี่หว่า
โอเค
<laughs>
เดือดจังวะ
เออเพราะว่าผมเจอเห็ดแล้วใช่ไหมมันก็เหลือแค่
อืม
compost เอ้ยไม่ใช่ดิไอเตาเผาไอ้นั่นอะ
อ๋อเออ
เตาเผาเนื้อ เออ ให้ตายเหอะ
ตายเถอะ
มา
เออ
ครับได้สักทีนะเจ้าลูกรัก
เออ
เย
เออ
ไม้่
เอ้าเอ้
โอ้โห
ย
เอ้ยม่อน ม่อนมึงจ้อยจัง
เออเออเออกูเกลียดทะเลทรายกูเกลียดทะเลทราย
เอ้ยเอ้ย
แล้วกูไม่ได้มา
ก็บอกแล้ว
ไอ้กูขาดแค่เห็ดแดงอันเดียวอ่ะ
คิดว่า ไป
ก็บอกแล้ว
ลาก่อนทะเลทรายน่าโง่เกลียดมึงไอ้เหี้ย
ก็บอกแล้วว่าผมชอบชนะ
พี่แบบพี่ต้องดูเว้ยผมเดินไปเดินตรงไปเจอทะเลทรายแล้วก็เจอเจอเจอทะเลทรายแล้วก็เจอ
เออ
plain แล้วก็เจอทะเลทราย savanna plain ทะเลทราย savanna plain แล้วกูก็ตรง
มึง
ชี
เวลาเจอทะเลทรายอ่ะมึงอย่าเดินตรงเว้ยมึงต้องเดินซิกแซกซิกแซกเออ
เออมึงจะได้มันมันเป็นด้านข้าง
ไม่เคยเห็นแบกิวเหรอ
เออ
แบกิวเขาแบบเดินซิกแซกเลยนะเว้ยทะเลทรายอ่ะเออ
เฮ้ย ให้ตายเถอะ
กูเดินเฉียงเอาอ่ะ <chuckles>